สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ช่องดอนแอนโดมวันนี้เรา มาสวนยางกันนะครับ เราไม่มาอะไรมาเลย
นี่คือสวนยางของน้องดลใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค ไหนพาเพื่อนๆไปดูสวนยางสิครับเป็นยังไงสวนยาง
เราได้
นี่ต้นยางเยอะเลย ก็มีตัดยางตรงไหนครับไหนชี้ให้เพื่อนๆดูสิตัดยางตรงไหน
ยางตรง นี่นั่นไงหาได้
อืม ไปดูที่ไปดูที่เข้าไปดูสิครับ ให้เพื่อนๆดูด้วย
น้ำไหม
ไม่มีน้ำยางแล้วก็เก็บหมดแล้ว คนงานก็เก็บ นี่น้ำยางจะออกทางนี้นะครับเพื่อน
ถ้ามันไม่ออกเราก็เก่งนะ
ๆ นี่
ถ้ามันออกแบบนี้
เคาะมันจะออกอะ <laughs> มันน่าจะไม่ออกนะ อ่าพี่ดมน้องดลพาตรงไหนต่อ ไปดูสิครับ
นี่ต้นยางต้นที่
ต้นยางต้นที่สองด้วย
ทุกคนไม่ต้องห่วงครับอันนี้คือน้ำของมัน เนี่ยมันเก็บแล้ว
อืม หลังจากหลังจากที่เขากรีดยางเสร็จแล้วเขาต้องทำทำ ทำตัวรองน้ำยางแบบนี้ใช่ไหมครับ อืม อืมไปเคาะมัน นี่น้ำยางก็จะไหลไปตรงนี้ แล้วลงมาที่จอกยาง
มันจะลงมาได้ไหม
เออเขาต้องวางจอกยางแบบนี้สิครับ เนี่ย ชึบ นี่เขารองน้ำยางใช่ไหม พอเขาเก็บเสร็จเขาก็ปิด นี่ แล้วก็มาตัดพรุ่งนี้ต่อ อ๋อเดินเดินพาเพื่อนๆไปดูสิครับสวนยางน้องดล อืม สบายไหมสวนยาง ลมเย็นสบาย แต่มียุงเยอะไหม เราต้องทาอะไร
เนี่ยเราเจอยางอย่างนั้นเลยอ่ะนั่นไง
นี่ก็คือต้นยางที่ตายแล้ว
เออเราไม่รู้เหมือนกันแหละช่างหัวมันไป
พูดไม่เพราะเลยครับ ต้องพูดเพราะๆครับ
ทำไมทำไมน้ำมันออกมาเยอะขนาด
นี่ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่โค่นล้มตายล้มตาย
มันจะหล่นมาเยอะ
น้ำยางก็จะไหล
แล้วทำไมมันใหญ่
อืม
ใหญ่กว่าวัวคน
ใหญ่กว่าใช่ไหม น้องดลต้องพูดเพราะๆนะครับ เวลาลงคลิปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน ต้องพูดเพราะๆครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะ แล้ววันนี้น้องดลไม่ได้เรียนออนไลน์เหรอครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เรียนเนาะ เดี๋ยวก็เรียนพรุ่งนี้นะ เนื่องจากคุณพ่อติดภารกิจ น้องดลก็เลยไม่สามารถเรียนที่บ้านได้ ก็เลยต้องมากับคุณพ่อที่สวนยางเนาะ มาดูสวนยาง นี่สวนยางน้องดลเยอะเลย มีต้นกี่ต้นกี่ต้นได้ลูกว่า
น่าจะมีจ้า
หืม
ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับเราผมจะบอก ตอนนี้เราเอาตัว ถ้าใครใครได้ดูคลิปประกาศสองประกาศตัวนั้นแล้ว อย่าลืมบอกคอมเมนต์มาบอกว่าอยากได้ประกาศสีไหนเพราะ ผม ได้รูปประกาศมาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อให้เป็นคลิปใหม่ๆด้วยครับบ๊ายบาย